ก็กราบสวัสดีนะครับ มาพบกับช่อง ส่องพระพาเที่ยวนะครับผม รอบนี้ผมได้พระหลวงพ่อเงิน นะครับ ออกวัดท้ายน้ำปี สองพันห้าร้อย มาใหม่นะครับ ก็ได้มา หลายอย่างนะครับพระแต่ก็ไม่มีเวลาทำคลิปได้ลงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ ขอบคุณท่านที่กดติดตามช่องส่องพระพาเที่ยวด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณครับ และขอบคุณเพื่อนๆที่ได้เข้ามาถามเช่าพระในช่องของผมนะครับ บางองค์ก็ยังอยู่บางองค์ก็ นิมนต์แล้วก็ไม่ว่ากันนะครับ ถ้ามีก็จะนำมาแบ่งปันอีกนะครับ นะครับ มาเดี๋ยวผมจะให้ส่อง นะครับอันนี้รัดประคตปี สองพันห้าร้อย นะครับ ออกที่วัดท้ายน้ำ นี่นะครับพี่ มีลูกตานะครับ ลูกตาลึกนะครับ แต่คราบ เหงื่อคราบใครของเจ้าของเดิม ที่เขาห้อยใส่กรอบสแตนเลสไว้ เพราะผมยังไม่กล้าล้างนะครับ ดูคราบสนิมนะครับ ที่ศีรษะของท่าน นะครับ ดูนะครับ ความเป็นธรรมชาติ นี่โฟกัส พระรุ่นนี้เป็นพระปั๊มนะครับผม เป็นพระปั๊มเห็นไหมครับ ข้างแขน พลิกด้านหลังออกมาข้างแขนทางขวานะครับ ขวามือเรานะครับ ซ้ายของพระนะครับ ด้านหลังจะมีรอยปิ้นๆออกมาตรงข้อศอกนะครับ เห็นไหมครับ เป็นพระที่แท้ดูง่ายนะครับ องค์นี้ วันนะจะออก อมเขียวๆนะครับ พระก็สร้างประมาณ หกสิบห้า ปีแล้วนะครับ ธรรมชาตินะครับผม นี่โอ้ยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ขออภัยนะครับ ภาพไม่ค่อยชัด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม จะได้มี เพื่อนๆได้ชมกันบ้างนะครับ ติดตามช่องผมให้ครบ หนึ่งพัน คนขึ้นไปนะครับผม เดี๋ยวจะมีพระแจกนะครับ ครบ หนึ่งพัน คนนะครับ มือใหม่หัดทำนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมีพระ หลากหลายให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ แค่ดูง่ายนะครับแบบนี้ ไม่ต้องสืบเลยนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะล้าง ยังไงไม่ให้เสียผิวพระ เดี๋ยวล้างแล้วก็จะมาทำคลิปให้ชมกันใหม่นะฮะ นี่ตามซอก เหงื่อใครธรรมชาตินะครับผม นี่นะครับ แสงอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับผม ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะฮะ เดี๋ยว ไฟไม่โฟกัส นี่นะฮะ พระหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำปี สองพันห้าร้อย นะครับผม ดีแน่นอน ตอนนี้ก็เล่นกันอยู่หลักพันนะครับ แล้วแต่ภาพความสวยนะครับ สุดยอดอยู่แล้วครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ออกที่วัดท้ายน้ำปี สองพันห้าร้อย นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยนะครับ ก็ อย่าเบื่อกันนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ กราบขออภัยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม เพื่อการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอสวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ